สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง milo dib นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องหรือว่าเล่านิทานละครซิมนะคะ แต่ก็จะมาสร้างบ้านกัน และบ้านหลังนี้เราก็จะสร้างเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น เป็นบ้านโทนสีขาวดำๆ ในส่วนของหลังคานั้นเราก็จะ ให้เป็นหลังคาสีดำไปเลย และในส่วนของตัวบ้านเราก็จะเน้นเป็นโทนสีขาวๆ ซึ่งบ้านหลังนี้ ในตอนเวลากลางวันเราจะเห็นแสงสีที่สวยมากๆเลย แต่ตอนกลางคืนก็จะทึบๆนิดหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นบ้านออกสีโทนดำๆขาวๆ และในส่วนของตัวบ้านนั้นเราก็จะใช้เป็น ลายหินอ่อน ให้มันดูบ้านมีดีเทลนิดหน่อย และเราก็จะสร้างข้างหน้านะ ข้างหน้าเราจะสร้างเป็น พื้นบ้านสีขาว แล้วก็จะสร้างเป็นรั้วกั้น จะวางพวกต้นไม้ตรงข้างบริเวณหน้า ตรงหน้าบริเวณหน้าต่างนี้ ซึ่งหน้าต่างของเราก็จะเน้นเป็นโทนสีดำเหมือนกัน เพราะบ้านหลังนี้เราบอกแล้วว่า เน้นโทนขาวดำไปเลย และประตูหน้าต่างอะไรแบบนี้ ประตูของเราก็ประตูสีดำ ประตูแบบประตู2บานนะ ให้มันเข้ากับ ลายไอ้นั่นอะลาย อะไรนะ ลาย คือลายอะไรอะ ลายตัวบ้าน ลายตัวบ้าน แล้วส่วนในส่วนของเรือนั้นเราก็จะสร้างเป็นแบบ อันนี้มันคือกำแพงนะ แต่เป็นกำแพงขนาดเล็ก เราจะใช้มาเป็นในส่วน ที่กั้นรั้ว เราจะกั้นเป็นรูปตัว L นะ ตัว L แบบ หันหัวไปอีกทาง แล้วก็หันหัวไปอีกทาง ในบ้านหลังนี้ถ้า เราสร้างแบบไม่มีต้นไม้ เราจะเห็นว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่เหมือนทะเลทรายไม่มีอะไรเลย เป็นบ้านแบบดูร้อนๆนะ ดูไหม เห็นไหมทุกคน เราจึงเพิ่มรั้วเข้าไป รั้วกั้นต้นไม้ แล้วก็จะเพิ่มต้นไม้หน้าบ้านให้มันดูแบบร่มรื่นให้บ้านของเราเนี่ยมีชีวิตชีวา และต้นไม้ที่ใช้ก็จะเป็นพวกต้นไม้มีสี เป็นพวกหญ้าอะไรแบบนี้ เอามาเป็นเหมือน เอามาไว้หน้าบ้านแบบเหมือน มีหญ้าญี่ปุ่น เขาเรียกว่าหญ้าญี่ปุ่นหรือเปล่า และนี่ไงที่เราบอกว่าในส่วนรั้วตรงนี้เราจะใส่เป็นพวกดอกไม้แล้วก็ ต้นหญ้า เพื่อมันดูแบบ โอ้ ซิมเห็น ซิมเดินผ่าน เอ้ย ซิมอยู่ในห้องแล้วมองออกนอกหน้าต่าง ก็จะเห็นดอกไม้ก่อนเลย และในส่วนตรงนี้เราก็จะใส่พวกดอกไม้อีกเช่นเคย เราจะใส่ต้นไม้ไว้เต็มๆเลย หลายๆต้นเลย แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะปูพื้นข้างหน้านะ เพื่อให้บ้านมัน ดูแบบ น่ามองขึ้นน่ะ ไม่ใช่มีพวกแค่ต้นหญ้าอย่างเดียว แบบใส่พื้นอะไรแบบนี้ไปด้วย นี่เราก็จะใส่พื้นสีขาวเหมือนเดิมนะ แล้วก็ส่วนข้างๆ เราก็จะใส่ข้างรั้วเนี่ยเราจะใส่ต้นไม้ไปอีก พูดได้ว่าบ้านใส่แค่ต้นไม้เท่านั้นเลย และในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเริ่มจะแต่งเข้าไปในตัวบ้านแล้วนะ ในส่วนหน้าบ้านเราก็จะใส่ต้นไม้อีกเช่นเคย ต้นไม้เราใส่ในทุกๆที่เลย และข้างในบ้านเราไม่ได้อัดคลิปไว้นะ แต่ว่าจะถ่ายตอนที่สร้างเสร็จแล้วไว้ให้ทุกคนดู เพราะว่าคลิปของเรามีปัญหานิดหน่อย เราจึงถ่ายไว้แค่วิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันแค่นั้น